สวัสดีครับ ปัจจุบันคนเราก็เป็นเบาหวานกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วแน่นอนว่าเวลาที่เราเป็นเบาหวานเนี่ยมันจะต้องใช้ยานะครับ ทั้งยากินยาฉีดแบบอินซูลินนะครับ หลายๆคนก็คงจะไม่อยากที่จะใช้ของแบบนี้นะครับ เพราะว่าพอเราจะต้องใช้ยาพวกนี้เราก็จะคิดว่าเฮ้ยยามันไม่ดี เราใช้เป็นนานๆเดี๋ยวตับเดี๋ยวไตมันเสียนะครับ ก็เลยไม่อยากจะใช้ประกอบกับไปฟังจากหลายๆแหล่งนะครับ กูรูอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนก็บอกว่าเออทำแบบนั้นแบบนี้สิเบาหวานจะหายขาดโดยโดยที่เราไม่ต้องใช้ยานะครับ ถ้าท่านไม่ต้องการใช้ยานะครับ แล้วตัวเบาหวานของเราเนี่ยคุมไม่ได้นะครับ ผมก็จะมาบอกว่าเออมันสามารถที่จะทำให้เกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ดังนั้นก่อนที่ท่านจะไปใช้วิธีอื่นๆนะครับ ท่านควรจะต้องทราบซะก่อนว่า มันมีอะไรที่ท่านจะเป็นจะต้อง กังวลแล้วก็ต้องระวังนะครับก็พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เบาหวานนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เบาหวานมันมีหลากหลายประเภทนะฮะ ประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สอง แล้วก็อีกอันนึงคือเบาหวานที่เจอในช่วงเวลาที่เราตั้งครรภ์นะครับ สามอันนี้เป็นหลักๆของเบาหวานนะครับ เบาหวานที่เราพูดกันบ่อยๆนะครับ ที่ได้ยินตามข่าวหรือเราได้ยินตามอินฟลูเอนเซอร์กูรูทั้งหลายแหล่นั้น เขาจะพูดถึงเบาหวานชนิดที่สองนะครับ ซึ่งเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยเป็น เบาหวานที่เกิดจากภาวะที่ร่างกายของเราเนี่ยมันดื้ออินซูลินนะครับ มันผลิตอินซูลินออกมาแต่ว่าเนื้อเยื่อของเราเนี่ยมันไม่ตอบสนอง ก็จะทำให้ไม่สามารถนำพาน้ำตาลเข้าไปสู่เซลล์ต่างๆได้ มันก็เลยค้างอยู่ในเลือด แล้วก็ทำให้เลือดของเราเนี่ยมีน้ำตาลเยอะ มันก็ไปส่งผลทำลายอวัยวะต่างๆ โดยเฉพาะพวกหลอดเลือดต่างๆ พวกนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือปัญหาของเบาหวานชนิดที่สองนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเป็นเบาหวาน อ่า ในกรณีอันนี้ไม่นับกรณีของการตั้งครรภ์นะครับ ในเบาหวานชนิดที่หนึ่งที่สองเนี่ย บางทีอาการมันบางอย่างมันจะคล้ายกัน บางอย่างก็แตกต่างกันนะครับ เช่น ถ้า เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราฉี่บ่อยนะครับ ปัสสาวะบ่อย กลางคืนก็ตื่นมาปัสสาวะวันละหลายๆครั้งนะครับ แล้วเราก็หิวน้ำบ่อยนะครับ ตอนแรกเราก็คิดว่า เอ๊ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินน้ำเยอะมั้ง เราก็เลยปัสสาวะบ่อยนะครับ แต่ว่าไปๆมาๆมันบ่อยตลอดเวลา โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ย ไม่ควรที่จะมีการตื่นมาปัสสาวะนะครับ อย่างมากก็ควรละคืนละครั้งหนึ่ง แต่ถ้ามันคืนละสามครั้งสี่ครั้งนั่นน่ะ แปลว่าเฮ้ยมันเยอะไปละ ในกรณีนี้ให้เราไปตรวจดีกว่านะครับ ว่าเรามีภาวะเบาหวานแทรกซ้อนอยู่หรือเปล่า บางคนสายตาเปลี่ยนครับ อ่า สายตาเปลี่ยน อยู่ๆมันก็มัวขึ้นมาเลย หรือบางคนใส่แว่น เอ๊ะ ทำไมมันชัดขึ้นมาเฉยเลยนะครับ ไม่ใช่แปลว่าสายตามันดีขึ้นหรอกนะครับ บางคนเป็นเพราะว่าเบาหวานนี่แหละครับ ที่มันทำให้เกิดปัญหาที่เลนตาเราเนี่ยนะครับ ก็เลยเป็นแบบนั้นขึ้นมา บางคนก็น้ำหนักลดฮวบฮาบเลย รู้สึก เฮ้ย ดีใจน้ำหนักลด แต่ก่อนอ้วนตอนนี้มันลดลดลดลงมาผอมเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นการลดน้ำหนักที่ผิดปกตินะครับ ในกรณีแบบนี้ก็ควรที่จะต้องไปตรวจเบาหวานเหมือนกัน คนที่มีแผลแล้วแผลมันไม่ค่อยหายหายช้า นะครับ พวกนี้ก็ควรจะไปตรวจ คนที่มีฝ้าขาวที่ลิ้นซึ่งเกิดจากเชื้อรานะครับ บางทีเราอาจจะเคยเห็นนะครับ เชื้อราในลิ้นเนี่ย ตรงลิ้นมันเป็นฝ้าขาวๆนะ แต่ว่าบางคนก็คงจะสงสัย เอ๊ะ ฝ้าขาวเนี่ยมันใช่เชื้อราตลอดเวลาหรือเปล่า วิธีแยกง่ายๆคือเอาที่ขูดลิ้นไปขูดนะครับ ถ้าขูดเสร็จแล้วเนี่ย มันมีเลือดออก สงสัยไว้ก่อนว่าเป็นเชื้อรา แต่ถ้าขูดไปแล้วมันออกไปเลย แล้วก็ลิ้นเราข้างใต้ก็เป็นปกติ อันนั้นอ่ะเป็นฝ้าธรรมดาไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องกังวลนะครับ ถ้าเราขูดเอ้ยมันมีเลือดออกซึมๆออกมา อันนั้นเราสงสัยเชื้อราละนะครับ แล้วถ้าสงสัยแบบนี้เนี่ยก็จะต้องไปตรวจดูว่าเป็นเบาหวานหรือเปล่านะครับ บางคนอาจจะเคยได้ยินว่าไอ้ฝ้าขาวที่ลิ้นที่เป็นจากเชื้อรานั้นน่ะมันเป็นในโรคเอดส์นะครับ ก็ไม่เสมอไปนะครับ โรคเอดส์ก็เจอได้นะครับ แต่ว่ามันก็เจอในคนที่เป็นเบาหวานที่ไม่ได้รับการวินิจฉัยมาก่อนแล้วเป็นรุนแรงได้เหมือนกันนะครับอันพวกนี้ นะครับต้องไปหาหมอนะ ถ้ามีอาการหิวน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะปัสสาวะกลางคืนเยอะๆนะครับ มีอาการสายตาที่มันเปลี่ยนไป มีแผลที่มันไม่ค่อยหายนะครับ หรือมีลิ้นที่มันมีฝ้าขาวที่เกิดจากเชื้อราคือเราไปขูดมาแล้วมีเลือดออกมา พวกนี้นะครับ ต้องไปตรวจหาเบาหวานนะฮะ และ อันนี้คือเป็นชนิดที่สอง บางคนเนี่ยจะมี เหตุผลที่ น่ากลัวกว่านั้น เวลาที่ไปหาหมอแล้วหมอวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน คือจะมีภาวะหนึ่งซึ่งเรียกว่า ดี เค เอ Diabetic Ketoacidosis กับอีกภาวะหนึ่งก็คือ Hyperosmolar Coma สองภาวะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ มันมีความแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าเอาเป็นสำหรับประชาชนทั่วไป คือมันจะเป็นภาวะที่ร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำตาลสูงมากๆเลยนะครับ ภาวะ Diabetic Ketoacidosis หรือ ดี เค เอ เนี่ยร่างกายของเราเนี่ย มีน้ำตาลเยอะมากๆเลย เยอะมาก แต่ว่าอินซูลินมันไม่หลั่ง พออินซูลินมันไม่หลั่ง เกิดอะไรขึ้น เราไม่สามารถที่จะใช้น้ำตาลได้ พอใช้น้ำตาลไม่ได้มันใช้อะไร ใช้ไขมัน ใช้ไขมันเกิดอะไร เกิดสารคีโตนขึ้นมา คีโตนพวกนี้มันเป็นกรด มันจะทำให้เลือดของเราเนี่ยเป็นกรด ก็จะมีอาการเพลียขาดน้ำนะครับ เพลียมากๆเลย หายใจเหนื่อย เหนื่อยขึ้น เหนื่อยขึ้นแน่นหน้าอกนะครับ พวกนี้ถ้าไปเจอหมอเนี่ย ก็วินิจฉัยเป็นภาวะนี้คือเป็นเบาหวานที่ต้องรักษาด้วยอินซูลินเท่านั้นนะครับ เท่านั้นเลยนะ ส่วนมากมักจะเป็นกับเบาหวานชนิดที่หนึ่ง ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งคงจะทราบดีว่า พวกนี้ไม่อ้วน ผอมด้วยซ้ำไปนะครับ ผอม ดังนั้นความเชื่อที่ว่าคนที่เป็นเบาหวานจะต้องอ้วน ไม่จริงเสมอไปนะครับ เบาหวานชนิดที่หนึ่งผอมๆก็มีนะครับ ผอมแบบผอมเลยหรือหุ่นปกติแล้วเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งก็ได้ อาการก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่ามา แต่ว่ามันจะมีภาวะพิเศษก็คือภาวะ ดี เค เอ นี่แหละครับ ที่เจอได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะมีเหตุไปกระตุ้นมันก่อน เช่น ถ้าเรามีอาการเจ็บป่วยนะครับ มันก็ไปกระตุ้นภาวะนี้ได้นะครับ มีการผ่าตัดนะ มีความเครียดสูงๆ บางคนมีประจำเดือนเยอะๆ แล้วปวดท้องเยอะๆ แล้วมันไปกระตุ้นนะครับ ภาวะ ดี เค เอ ก็ออกมาเร็วกว่าปกติ ทำให้เราต้องเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลได้นะครับ นี่ก็เจอได้ แต่สำหรับภาวะเบาหวานชนิดที่สองมันจะไม่มีภาวะ ดี เค เอ นะครับอาจจะมีภาวะที่คล้ายกันนะฮะแต่ว่ามันเกิดจากเลือดมันหนืดมากๆเพราะว่าน้ำตาลมันสูงซะจน บางคนสูงเป็นพันนะครับสูงเป็นพันเลยนะแล้วพอมันสูงขนาดนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเลือดไปเลี้ยงบริเวณต่างๆไม่ได้นะครับที่น่ากลัวที่สุดก็คือสมองพอเลือดไหลเวียนในสมองไม่ดีเกิดอะไรขึ้น สมองขาดเลือด ขาดเลือดก็เริ่มเริ่มซึมลงเริ่มหมดสตินะครับแล้วถ้าไม่รักษาก็เสียชีวิตเหมือนกันนะฮะแต่พวกนี้เลือดจะไม่ค่อยเป็นกรดมากขนาดคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในภาวะเบาหวานพวกนี้ เบาหวาน สองอย่างนี้เดี๋ยวผมขอแยกเบาหวานที่เกิดจากการตั้งครรภ์ออกไปอีกอย่างหนึ่งแล้วกันว่าเพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะครับ เบาหวานสองชนิดนี้แน่นอนว่าคนก็ไม่อยากที่จะรักษาไม่อยากที่จะใช้ยายาวๆนะครับ เริ่มกันด้วยเบาหวานชนิดที่หนึ่งก่อนถ้าท่านถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนี้ ท่านต้องใช้อินซูลินเท่านั้น ไม่มีวิธีที่มันดีกว่านี้ครับยกเว้นอยู่อย่างเดียวเลยก็คือถ้าท่านโชคดีได้รับการปลูกถ่ายตับอ่อนสำเร็จ สำเร็จนะครับ ต้องสำเร็จด้วยนะถ้าไม่สำเร็จมันไม่ได้ผลนะครับถ้าท่านได้รับการปลูกถ่ายตับอ่อนแล้วสำเร็จโอเคท่านอาจจะไม่ต้องใช้อินซูลินไปตลอดชีวิตเลยก็ได้แต่บางคนปลูกแล้วไม่สำเร็จก็ยังต้องใช้อินซูลินอยู่ดีนะครับ นี่เป็นข้อยกเว้นข้อเดียวของเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะ แต่ถ้าท่านไม่ใช้อินซูลินล่ะในเบาหวานชนิดที่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นส่วนใหญ่จะเกิดกับวัยรุ่นเพราะว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่งมักจะเป็นในคนที่อายุไม่มากพอเป็นวัยรุ่นเราก็รู้ดีนะครับว่าวัยรุ่นเนี่ยไม่ชอบทำตามคำสั่งชอบมีอะไรที่ทำตามใจตัวเองจะถือเข็มอินซูลินไปฉีดตลอดเวลาก็กลัวเพื่อนล้อกลัวอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่ทำแบบนั้นแล้วก็ ท่านอาจจะเกิดภาวะ ดี เค เอ นะครับ Diabetic Ketoacidosis เลือดเป็นกรดรุนแรงแล้วอันเนี้ยเสียชีวิตได้นะครับถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันนะแล้วมันก็จะตามหลอกตามหลอนท่านไปเรื่อยๆถ้าท่านเกิดครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยครั้งต่อๆไปมันก็จะเกิดบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆของเบาหวานเนี่ย ก็จะมีตามมาได้นะครับ เหมือนกับภาวะเบาหวานชนิดที่สองซึ่งผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับอันนี้ของเฉพาะเบาหวานที่หนึ่งก่อนต้องใช้อินซูลินแน่นอนไม่มีไม่มียากินนะครับยากินไม่ได้ผลนะครับ ยังไงก็ต้องใช้อินซูลินถ้าจะใช้อินซูลินร่วมกับยากินบางชนิดมันอาจจะพอได้แต่ยากินชนิดพวกนั้นน่ะมันจะไม่ใช่ยาชนิดของเบาหวานชนิดที่สองเท่าไหร่นะครับตรงนี้ต้องไปปรึกษาหมอนะครับไปซื้อเองไม่ได้นะครับยังไงก็ต้องมีอินซูลินอยู่ในการรักษานะครับ เบาหวานชนิดที่สองอันนี้แหละเป็นตัวที่คนอื่นก็เจอกันเยอะนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำหนักเกินนะครับมีภาวะอาจจะมีอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นความดันโลหิตสูงหยุดหายใจในขณะหลับไขมันสูงพวกนี้เป็นต้นนะครับ และโอเค มีหลากหลายวิธีที่หลายๆคนโฆษณากูรูโฆษณาบอกว่าเออถ้าท่านทำ intermittent fasting นะครับอ่าอดอาหารนานๆนะครับแล้วก็ลดคาร์โบไฮเดรตอ่าพวกนี้ดีขึ้น ซึ่งจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับดีขึ้นนะแต่ว่าคนที่โฆษณาบอกว่าให้ไปกินอาหารเสริมตามเขาสิอาหารเสริมชนิดนี้มันแก้เบาหวานแก้ช้ำในแก้ความดันโลหิตสูงแก้ไขมันพวกนี้โกหกล้วนๆนะครับไม่มีความจริงในทางการแพทย์ดังนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องไปใช้อะไรแต่อย่างใดเมื่อไหร่ที่ขึ้นขึ้นชื่อว่าอาหารเสริมขึ้นมาแล้วล่ะก็มันไม่สามารถใช้ในเบาหวานได้นะครับ แล้วหลายคนก็บอกว่าเนี่ยมันมีวิจัยจากสหรัฐอเมริกาโน่นนี้ คือผมเคยสอบถามคนเหล่านี้เหมือนกันว่าเออไหนลองเอาวิจัยที่ว่าทำจากสหรัฐอเมริกามาให้ผมดูหน่อย เอามาให้ดูหน่อย ผมอยากจะรู้ว่ามันคือวิจัยอะไรกันแน่เพราะผมไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็บางครั้งผมถามก็หายไปเลยนะครับไม่เอามาให้ผมดูบางคนก็บอกว่าผมไปค้นเองสิผมเป็นหมอที่อเมริกาก็น่าจะเห็นนะครับก็คือสรุปว่าตัวเองไม่รู้นั่นเองว่ามันไม่มีงานวิจัยชิ้นนั้นแล้วมันก็หาก็หาไม่เจอนะครับแล้วที่หาเจอมีเหมือนกันแต่ว่างานวิจัยมันทำไม่ดีนะครับพอมันทำไม่ดีเราก็สรุปแบบนั้นไม่ได้นะครับดังนั้นเรื่องอาหารเสริมในเบาหวานชนิดที่สองที่ทำให้มันดีขึ้นเนี่ยสำหรับผมนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับ แล้วถ้าท่านจะทำตามสิ่งที่ท่านจะต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าท่านทำแล้วเบาหวานท่านคุมไม่ได้แล้วล่ะก็ สิ่งต่างๆที่จะเกิดตามมาคืออะไรบ้าง หนึ่ง เบาหวานลงไต ไตท่านจะวายได้นะครับมันอาจจะวายจนถึงขั้นต้องล้างไตเลยก็ได้นะครับแล้วบางครั้งถ้ามันวายไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้อันที่หนึ่ง ไม่มีคนอยากเป็นโรคไตครับไม่มีคนอยากล้างไตท่านก็จะต้องแก้ไขตั้งแต่ก่อนมันจะต้องล้างไตนะครับ จอประสาทตาเสื่อมจากเบาหวานเบาหวานขึ้นตา ถ้าจอประสาทตามันเสียเพราะว่าเส้นเลือดของตาเนี่ยมันเสียไปมันเกิดอะไรขึ้น จอประสาทตามันลอกอะลอกแล้วเกิดอะไรตาบอดบอดแล้วบอดเลยนะครับถาวรเลยนะแก้ไม่ได้ด้วย บางคนบอกไปยิงเลเซอร์ มันพอยิงได้แต่ว่าลานสายตาของท่านจะไม่ปกติและอาจจะเห็นเป็นจุดดำๆอะไรอยู่ในในลานสายตาของท่านก็ได้นะครับเสียแล้วเสียเลยแก้ไม่ได้นะครับ ภาวะนี้แก้ไม่ได้ โรคหลอดเลือดของร่างกายมีปัญหาเพราะว่าอย่างที่ผมบอกน้ำตาลอยู่ในหลอดเลือดเยอะนะครับมันจะไปทำให้หลอดเลือดพวกนี้มีปัญหาแล้วหลอดเลือดมันอยู่ที่ไหนล่ะครับ อยู่ทั้งร่างกายมันไปเลี้ยงทุกอวัยวะก็แปลว่าทุกอวัยวะของเรานั่นแหละครับที่จะมีปัญหาขึ้นมานะฮะ อะไรบ้างล่ะ เส้นเลือดสมองตีบแตกตันได้หมดเลย หลอดเลือดหัวใจ ตีบเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตาย ก็อาจจะเสียชีวิตได้ หลอดเลือดส่วนปลาย ตรงขา ก็อาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงขาไม่เพียงพอนะครับเดินแล้วก็เจ็บปวดที่ขานะครับ ทำให้เดินไม่ได้ เป็นนานๆ เลือดเลี้ยงขาไม่ดีเกิดอะไรขึ้นครับ แผลเบาหวานที่ขา แล้วแผลเบาหวานเนี่ยมันไม่หายง่ายๆนะครับ เพราะว่าเวลาคนเราเนี่ยจะรักษาแผลมันจะต้องมีเลือดเข้าไปตรงบริเวณนั้นถูกไหมครับ แต่ถ้าเลือดมันเข้าไปไม่ได้ล่ะ เออ แผลก็ไม่หาย น้ำตาลสูงๆ เชื้อโรคมันชอบน้ำตาลครับ มันชอบกินมากเลย แผลก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วบางคนแผลมันลุกลามจนท่านท่านต้องตัดขาทิ้ง ถ้าท่านไม่ตัดขาเป็นอะไร ตายครับ เพราะว่าการติดเชื้อมันจะลุกลามไปทั่วร่างกายของท่านแล้วก็เสียชีวิต ท่านต้องเลือกเอาถ้าไปถึงภาวะนั้นแล้วก็คือ ท่านจะรักษาชีวิต หรือท่านจะเก็บขาไว้แล้วเสียชีวิต มันมีอยู่แค่นี้เลยครับ ท่านอยากจะไปถึงตอนนั้นหรือเปล่า ผมคิดว่าคงไม่มีใครอยากตอบว่า เออ ไม่เป็นไร เราขอไปถึงตอนนั้นแล้วค่อยว่ากัน อันนั้นแล้วแต่ท่านนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เบาหวานมันทำก็คือมันทำให้เส้นประสาทของเสียไป ที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือมีอาการชาปลายมือปลายเท้า โดยเฉพาะเท้าเนี่ยชาก่อนเลยนะครับ ชาขนาดที่บางทีเหยียบตะปูตำเท้าไปแล้วเนี่ยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าว่าตะปูมันอยู่ในเท้าแล้ว แล้วเกิดอะไรล่ะ ตะปูตำเป็นบาดทะยัก เชื้อโรคจากตะปูเข้าไปในเข้าไปในขา ขาเป็นแผล ต้องตัดขาทิ้งนะครับ มันเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทุกครั้งเนี่ยจะต้องตรวจดูเท้าตัวเองทุกวันเลยนะครับ ใส่รองเท้าที่มันแบบพอดีเท้าอะนะฮะ ใส่รองเท้าหุ้มปลายนะครับ นี่แนะนำเลยนะ ต้องใส่รองเท้าหุ้มปลายเพราะว่าเผื่อเรามีอาการชาที่เท้าแล้วเราไปเตะโดนอะไรเป็นแผลแล้วเราไม่รู้ตัวเนี่ย อันนี้อันตรายนะครับ ดังนั้นใส่รองเท้าหุ้มปลายเท้าให้ดีนะครับ แล้วตอนเย็นทุกวันเนี่ยมาตรวจดูทุกทุกซอกนิ้วเท้าเลยว่ามันมีแผลมีอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้ามีต้องรีบรักษา เพราะถ้าไม่รักษาแล้วมันลุกลามท่านอาจจะโดนตัดขาก็ได้นะครับ แล้วเรื่องเส้นประสาทของเบาหวานมันมักจะไม่หายครับ หลายคนบอกว่า โอ้ เราไปขอกินวิตามิน B วิตามิน บี หนึ่ง หก หนึ่ง สอง นะครับ กินยาโน้นยานี้นะครับ เดี๋ยวมันจะช่วยเรื่องปลายประสาทอักเสบ เราไปได้ยินคนโน้นคนนี้บอกว่ามีอาหารเสริมช่วยได้ อ่า ไม่ ไม่ ไม่ได้สักอย่างนะครับ ถ้ามันเสียแล้วมันเสียเลยนะ เส้นประสาทนะครับ ท่านจะต้องป้องกันก่อนที่มันจะเสีย ถ้ามันเสียไปแล้วไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น มันเสียแล้วเสียเลยครับ นะ แล้วเบาหวานมันยังทำให้ภูมิต้านทานอ่อนแอลง แปลว่าท่านจะติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไป แล้วพอติดทีนึงมันก็จะหนักกว่าคนทั่วไป แล้วพอติดขึ้นมาทีนึงเบาหวานท่านก็จะคุมยากขึ้นนะครับ ยิ่งท่านปล่อยให้เบาหวานท่านคุมไม่ได้นานเท่าไหร่นะ ภาวะพวกเนี้ยมันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ทำให้ท่านรักษามันไม่ได้ แล้วส่วนใหญ่ที่ผมกังวลมากๆเลยก็คือ ท่านที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าสามารถที่จะดูแลเบาหวานตัวเองได้ ไปทำตามคนโน้นคนนี้ แล้วสุดท้ายเนี่ย มันคุมไม่ได้ น้ำตาลมันสูง แล้วกลับมาอีกทีเนี่ย มีภาวะแทรกซ้อนพวกนี้ทั้งหมดแล้ว ปัญหาคือว่า ถ้าท่านมาเจอหมอที่เก่งที่สุดในตอนนั้นมันก็ทำให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว ท่านมียังไงท่านก็จะมีอย่างนั้นเส้นเลือดท่านเสียไปแล้วก็เสียไปเลยนะครับมันทำให้กลับมาดีไม่ได้ นะครับ ไม่ว่าท่านจะไปทำอะไรก็แล้วแต่มันกลับมาดีไม่ได้ดังนั้น ท่านจะต้องป้องกันมันตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่จะเป็นดังนั้นท่านที่คิดว่าจะไม่ใช้ยานะครับ ต้องรู้ตรงนี้ไว้ โอเคเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช้ยาไม่ได้นะครับถ้าไม่ใช้ยาเบาหวานที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ย เสียชีวิตได้ง่ายๆเลยนะครับเบาหวานชนิดที่สองถ้าท่านจะไม่ใช้ยานะครับท่านต้องดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดมากๆหมายความว่า ออกกำลังกายด้วยการออกกำลังกายแบบแอโรบิกสม่ำเสมอทุกวัน ทุกวัน คุมอาหารชนิดคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาล ให้ดีนะครับ คุมให้ดีมีเครื่องตรวจน้ำตาลไว้ที่บ้านเลยดูให้แน่ใจเลยว่าเราตรวจแล้วมันน้ำตาลมันมันโอเคหรือเปล่าเพราะว่าบางคนคิดว่าเออเราไม่ได้กินหวานอะไรนี่ไม่เป็นไรหรอก ท่านจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่ท่านกินมันไม่มีน้ำตาลเพราะบางคนเนี่ยลิ้นมันชินหวานไปแล้วกินเข้าไปมันก็ไม่รู้สึกหวาน นะครับ มีแต่ตรวจเท่านั้นนะครับที่ท่านจะรู้ว่าเฮ้ยท่านกินหวานหรือเปล่านะต้องตรวจนะครับจะได้รู้ ถ้าท่านคิดจะใช้วิธีธรรมชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมขออย่างหนึ่งเลย ซื้อเครื่องตรวจน้ำตาลไว้ตรวจหน่อยนะครับแล้วท่านดูเลยว่าวิธีที่ท่านทำเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่าถ้ามันได้ผลโอเคทำต่อครับไม่มีปัญหาเลยถ้าน้ำตาลท่านคุมได้ นะแต่ถ้าเจาะทีไรบอกโหสองร้อยทุกทีเนี่ย ไม่รู้แหละท่านทำอะไรมันทำไม่ได้ผลแล้วครับแล้วถ้าท่านยังคงปล่อยมันไว้แล้วแล้วก็ จะเกิดปัญหาทั้งหมดที่เมื่อกี้ผมว่าไปเลยนะครับ อ่ะอันที่สาม เบาหวานในคนตั้งครรภ์ อันนี้ แม่ทุกคนก็คงจะมีการไปฝากครรภ์นะครับแล้วถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องรักษานะครับคงไม่มีแม่คนไหนที่ยังอยากจะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับเพราะว่า เบาหวานในช่วงตั้งครรภ์นี้มันมีปัญหาทั้งกับแม่แล้วก็กับลูกเลยนะครับที่อยู่ในท้องเรานี่แหละนะครับ ปัญหาอะไรล่ะ นะครับปัญหาอะไร ลูกเนี่ยนะครับ อาจจะคลอดก่อนกำหนดได้ มีภาวะความดันโลหิตสูงโปรตีนรั่วในปัสสาวะแบบรุนแรงได้หรือที่เราเรียกว่า pre-eclampsia พบบ่อยมากขึ้นนะครับความดันจะสูงปี๊ดเลยพวกนี้บางทีแม่เสียชีวิตได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าดูแลไม่ทันแล้วปล่อยให้มันเป็นมากๆแล้วบางคนชักแล้วก็เสียชีวิตลูกก็ต้องเสียชีวิตไปพร้อมกับแม่นั่นแหละครับอันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เรากังวลนะครับถ้าเราคุมเบาหวานไม่ได้จะเกิดภาวะนี้ขึ้นมาได้ ลูกจะตัวใหญ่ผิดปกติบางคนเออลูกตัวโตๆดีไม่ดีครับมันคลอดไม่ได้นะครับบางทีคลอดแล้วติดไหลแล้วก็เสียชีวิตอย่างนั้นน่ะ นะครับ บางคนขนาดไปผ่าคลอดมายังเอาคลอดออกมายากเลยนะครับแล้วพอคลอดลูกออกมาก็จะมีปัญหาในตัวลูกอีกนะครับลูกก็จะมีปัญหาอย่างอื่นเช่นว่าเกลือแร่ผิดปกติน้ำตาลต่ำในเด็กนะครับ อ่าพวกนี้เราเจอเยอะนะฮะ ก็ต้องระวัง แล้วทั้งแม่และลูกที่เคยเป็นเบาหวานในช่วงที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ยในอนาคตมีโอกาสจะกลายเป็นเบาหวานจริงๆได้นะครับแม่ที่คลอดลูกออกไปแล้วก็ต้องตรวจติดตามให้แน่ใจว่าไม่เป็นเบาหวานแบบจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์บางคนกลายเป็นเบาหวานจริงๆในอนาคต และลูกที่คลอดออกมาก็เหมือนกันครับถ้าคุณแม่เป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ ลูกที่คลอดออกมาในอนาคตก็มีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานก็จะต้องตรวจติดตามเหมือนกันว่าเฮ้ยเป็นเบาหวานหรือเปล่าต้องอย่าให้อ้วนนะครับเพราะถ้าอ้วนโอกาสจะเป็นเบาหวานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับยาที่ใช้ในคนท้องส่วนใหญ่ก็จะมี สองสาม อย่างอย่างแรกก็เป็นอินซูลินแน่ๆล่ะครับเพราะตัวนี้มันปลอดภัยมากที่สุดนะครับ ต่อมาก็จะมีตัวอื่นๆเช่น เมทฟอร์มินนะครับเมทฟอร์มินสามารถใช้ในคนท้องได้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือพวกไกลบูไรนะพวกนี้ก็ใช้ในคนท้องได้เหมือนกันแต่ว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่นั้นจะต้องไปปรึกษาคุณหมอนะครับแล้วก็แนะนำว่าจะต้องมีเครื่องตรวจน้ำตาลที่บ้านเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มันคุมไม่ได้แล้วล่ะก็ เอ่อท่านก็จะต้องหาวิธีทำให้มันคุมจนได้เพราะถ้าคุมไม่ได้ปัญหาเกิด ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ท่านจะกินหรือไม่กินยาจะใช้ไม่ใช้ยาหรอกครับปัญหามันอยู่ที่ว่าท่านจะคุมเบาหวานได้หรือไม่ได้เท่านั้นแหละครับ นะ นั้น ท่านซึ่งไม่อยากที่จะใช้ยาเบาหวานนะครับ ท่านจะต้องตรวจน้ำตาลสม่ำเสมอนะครับถ้าเป็นชนิดที่หนึ่งแล้วท่านไม่ต้องการใช้ยาอันนี้ท่านไม่รอดแน่ๆนะครับบอกเลยนะครับต้องต้องใช้ยานะยกเว้นว่าท่านไปผ่าตัดปลูกถ่ายตับอ่อนแล้วสำเร็จนะอันนั้นอาจจะไม่ต้องใช้ยานะครับ เบาหวานชนิดที่สอง เมื่อกี้เราก็เล่ากันไปแล้วว่าเกิดปัญหาได้ทั้งร่างกายเลยนะครับแล้วปัญหาเหล่านั้น มันไม่มีทางแก้ไขกลับให้เป็นเหมือนเดิมได้ ท่านมีแต่ต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดเท่านั้นถ้ามันเกิดไปแล้ว ท่านมาป้องกันเอาตอนนั้นมารักษาเอาตอนนั้นไม่มีประโยชน์ครับช่วยอะไรไม่ได้แล้วอยู่อะไรอยู่กับอะไรมันก็อยู่กับอย่างนั้นไปตลอดชีวิตมีแต่จะแย่ลงไม่มีดีขึ้นครับนั้นตรงนี้น่ากลัวนะครับ เพราะว่า ผมเคยเจอหลายเคสตอนอยู่ที่ประเทศไทยคนไข้ไป กินสมุนไพรอะไรมาเพราะว่าได้ยินมาว่ามันสามารถลดเบาหวานได้ช่วยเรื่องน้ำตาลได้แล้วก็เออขอใช้สารทดแทนความหวานในการอยากหวานแต่กลับมาอีกที น้ำตาลสามร้อย เป็นแผลที่ขา ต้องตัดขาเพราะถ้าไม่ตัดตาย นะครับ ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับตาก็บอดไตก็วายขาก็ขาด อืม ทำงานก็ไม่ได้ ทำงานไม่ได้แล้วเกิดอะไรขึ้นรายได้ไม่มี รายได้ไม่มีอยู่แต่บ้านแล้วทำยังไง ลูกหลานก็ต้องช่วยดูแล แต่ว่าพออยู่กับบ้านทำอะไรไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นครับ หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีลูกหลานมาดูแลก็ว่าเขาด่าเขา แล้วเกิดอะไรลูกหลานก็ไม่อยากมาดูแล แล้วยังไงต่อท่านก็อยู่ตัวคนเดียวที่บ้าน แล้วก็อาจจะจากไปด้วยตัวคนเดียว นั่นแหละครับ ปัญหาของเบาหวานมันไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ มันเป็นเรื่องที่แบบใหญ่มาก ดังนั้นดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ถ้าไม่ต้องการใช้ยาก็จะต้องรู้ว่าสิ่งที่ตามมาเมื่อคุมน้ำตาลไม่ได้ มันคือวันนี้ที่พูดไปทั้งหมดนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ